คุณที่รักทั้งหลาย คุณทุกคนต่างก็ได้รับเอาคลื่นพลังงานขนาดใหม่เข้ามากันแล้วโดยทั่วหน้ากัน ในตอนนี้มันก็กำลังค่อยๆถูกดูดซับเข้าไปในระบบปฏิบัติการมนุษย์ของคุณ ซึ่งคลื่นพลังงานที่มีระดับความสั่นสะเทือนสูงกว่าที่ว่านี้ ไปทำให้เกิดการชำระล้างและชำระล้างขึ้นภายในตัวของคุณ ซึ่งเป็นการชำระล้างและชำระล้างครั้งใหญ่ที่ลึกซึ้งมากกว่าเดิม ดังนั้นมันจึงจะทำให้ความทรงจำเก่าๆ และสิ่งกระตุ้นเก่าๆที่เคยทำให้คุณต้องโต้ตอบต่อมันด้วยความไม่รอบคอบมาแล้วในอดีตโผล่ขึ้นมาให้คุณได้เผชิญหน้าใหม่อีกครั้งหนึ่ง เมื่อใดที่สิ่งนี้เกิดขึ้น ก็จงรู้ไว้ว่ามันคือส่วนหนึ่งของกระบวนการผสานรวมและดูดซับเอาพลังงานดังกล่าวนี้ของระบบร่างกายเนื้อของคุณเอง จงให้อภัยตัวเองด้วยที่จะฉุนเฉียวง่าย ขาดความอดทนเมื่อมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น คุณไม่ได้เป็นอะไรหรอก คุณสบายดี ดังนั้นจงอย่าตำหนิตัวเองมากจนเกินไปนัก ที่ไม่มีความอดทนมากพอก่อนที่จะตอบสนองต่อผู้อื่นด้วยพฤติกรรมรูปแบบเดิมๆ ซึ่งเขาก็ใช้วิธีการเก่าๆเดิมๆในการกระตุ้นคุณด้วยเช่นเดียวกัน คุณรู้ว่ามันมีทางอื่นที่ดีกว่าอยู่ในการมองและตอบสนองต่อสถานการณ์นั้นๆ แต่สุดท้ายมันก็จบลงด้วยการที่คุณตอบสนองต่อมันด้วยวิธีการเดิมๆอีกจนได้ เพราะว่าเรื่องแบบนี้มันจำเป็นจะต้องอาศัยการเฝ้าสังเกตการดูตัวเองของคุณด้วย เพื่อที่ว่าเมื่อสถานการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นอีก คุณจะได้สามารถใส่ความตั้งใจลงไปได้ว่าจะตอบสนองต่อมันด้วยวิธีการที่แตกต่างออกไปจากเดิม เมื่อ DNA แต่ละสายเกลียวของคุณถูกกระตุ้นการทำงานขึ้นมาแล้ว สิ่งต่างๆที่เก็บสะสมอยู่และถูกนำติดตัวมาด้วยตั้งแต่ภพชาติก่อนๆ รวมถึงที่ถูกถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษของคุณก็จะโผล่ขึ้นมาด้วย แต่ละคนที่คุณกำลังมีปฏิสัมพันธ์ด้วยอยู่ในภพชาตินี้ ก็จะเข้ามาในชีวิตของคุณ เพื่อที่จะมาให้ความช่วยเหลือคุณ และก็เพื่อที่คุณจะให้ความช่วยเหลือพวกเขา ในการเยียวยารักษาสิ่งที่จำเป็นจะถูกเข้ามาสู่สมดุล และเยียวยารักษาสิ่งที่จำเป็นจะต้องได้รับการยอมรับนั่นเอง และนี่แหละคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของคุณอยู่ในขณะนี้ เพื่อที่วันพรุ่งนี้จะได้กลายเป็นวันใหม่ที่แตกต่างออกไป และเริ่มต้นอย่างสดใสยิ่งกว่าเดิม มันจะต้องดีกว่าวันนี้แน่นอน ตอนนี้คุณทุกคนกำลังบุกเบิกเส้นทางที่ยังไม่ค่อยมีใครเคยใช้มาก่อน คุณทุกคนกำลังอยู่ในกระบวนการฟื้นคืนชีพใหม่ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ในร่างกายเนื้อนี้อีกด้วย ซึ่งมันเป็นกระบวนการที่ยังไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน ต่อไปจากผู้แปลนะคะ รูปธรรมชีวิตจากต่างมิติบอกไว้ตรงกันว่ากระบวนการเลื่อนระดับขึ้นทั้งดาวเคราะห์โลกของเราในครั้งนี้ เป็นกระบวนการที่พิเศษกว่าดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ ที่เคยเลื่อนระดับขึ้นไปแล้ว เพราะว่ามันพิเศษไม่เหมือนใคร เพราะว่ามันคือการเลื่อนระดับไปสู่มิติที่สูงสูงกว่า ทั้งๆที่ยังมีกายเนื้ออยู่ จากผู้แปลนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วจงใช้ชีวิตในแต่ละวันไปโดยที่ไม่ต้องไปพะวงถึงอนาคตเลย ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ตาม จงพยายามประคองตัวเองให้กลับเข้าสู่สมดุลให้ได้เร็วที่สุด เท่าที่จะสามารถทำได้ เพราะว่านั่นแหละคือวิถีของการเป็นผู้รู้ผู้ตื่นละ ซึ่งก็คือการเป็นอิสระและเป็นตัวของตัวเอง และก็คือการปล่อยวางไม่ยึดติดกับความรู้ความเข้าใจแบบมนุษย์ คือการมองและการกระทำสิ่งต่างๆจากความรู้ความเข้าใจของผู้ที่อยู่ในมิติที่สูงกว่า หรือของผู้ที่มีระดับจิตสูงกว่าแทน จงจดบันทึกประจำวันถึงสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นภายในใจ ภายในความรู้สึก และภายในร่างกายเนื้อของคุณเอง เพราะว่ามันมีอยู่มากมาย ซึ่งถ้าคุณจดบันทึกมันเอาไว้ และรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้แล้ว มันก็จะช่วยให้คุณก้าวเดินต่อไปด้วยความตั้งใจ และวิสัยทัศน์สูงสุดของตัวเองได้ ในระหว่างที่คุณกำลังอยู่ท่ามกลางกระบวนการนี้ ในแต่ละวันถ้าคุณร้องขอความช่วยเหลือจากทวยเทพและผู้นำทางทั้งหลายของตัวเอง คุณจะได้รับการช่วยเหลือในทุกๆวิถีทางเท่าที่จำเป็น เมื่อใดที่คุณตกอยู่ในความลำเค็ญ เพราะการเปลี่ยนแปลง เพราะการเปลี่ยนรูปแบบเหล่านี้ จงร้องขอความช่วยเหลือจากเขา เพื่อให้เขาช่วยยกระดับคุณขึ้นมา ให้เข้าไปอยู่ในระดับพลังงานที่เบาบางมากกว่า เป็นบวกมากกว่า เป็นผลดีมากกว่าแทน นั่นแหละคือวิธีที่จะช่วยได้มากที่สุดเลยล่ะ เพราะว่าเหล่าเทพผู้นำทางทั้งหลายที่รายล้อมคุณอยู่นั้น จะไม่ตัดสินชี้ถูกผิดคุณ เพราะการระเบิดอารมณ์ของคุณเลย พวกเขามีแต่จะรายล้อมคุณอยู่ด้วยพลังงานแห่งความรัก ด้วยพลังงานแห่งการเยียวยารักษาของพวกเขาเองเท่านั้นเอง จงอย่าลืมส่งพลังงานแห่งความรักและความเมตตากรุณาของคุณออกไป ให้กับผู้ที่กระตุ้น ให้คุณต้องมาตอบสนองออกด้วยวิธีการเดิมๆนั้นด้วย จงมั่นคงอยู่ในพลังอำนาจของตัวเองที่อยู่ภายในตัวเองต่อไป จากนั้นก็จงก้าวเดินต่อไป ถ้าคุณสามารถทำได้ จงชาร์จพลังให้กับความตั้งใจของตัวเองใหม่ ในอันที่จะเป็นประภาคารแห่งความรัก แสงสว่าง และการเยียวยารักษาให้แก่ผู้อื่น แล้วจากนั้นก็จงเริ่มต้นก้าวเดินต่อไปบนเส้นทางของตัวเองใหม่อีกครั้ง การก้าวเดินไปทีละก้าว คือวิธีการที่ทำให้สามารถท่องเข้าไปในมิติที่สูงกว่าได้ จิตใจของคุณคือผู้สร้าง เพราะฉะนั้นแล้วจงพยายามทำให้ดีที่สุดที่จะใส่แต่ความคิดที่จะจดจ่ออยู่กับสิ่งที่คุณต้องการสร้างสรรค์ ต้องการจะมีประสบการณ์ลงไปให้กับมัน สมาชิกในครอบครัวของคุณงงที่ได้เห็นการระเบิดอารมณ์ของคุณออกมา ดังนั้นเขาจึงพยายามที่จะหลีกเลี่ยงไม่ไปกระตุ้นให้คุณเกิดอาการเช่นนั้นอีก ตอนนี้ระบบประสาทของคุณกำลังทนรับเอาพลังงานชุดใหญ่ที่ถูกดาวน์โหลดเข้ามาให้กับมัน เพราะฉะนั้นแล้วในระหว่างกระบวนการนี้ จงหาอะไรทำเพื่อช่วยให้ตัวเองผ่อนคลาย นั่นจะสามารถช่วยได้มาก เพราะว่าการรับเอาพลังงานเหล่านี้เข้ามาในระบบประสาทของคุณ เหมือนกับการที่ทำให้ไฟฟ้าแรงสูงถูกเปิดขึ้นมานั่นแหละ ซึ่งจนกว่าร่างกายเนื้อของคุณจะสามารถผสานรวมเข้ากับมันได้ ดูดซับเอามันไว้ได้ ขอแนะนำว่าให้อ่อนโยนกับตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ ส่วนผู้ที่อยู่รอบๆตัวคุณยังไม่เข้าใจในเรื่องนี้และในตอนนี้นั้น ก็จะได้เจอเช่นเดียวกันในอนาคตข้างหน้า จงใช้เวลาในแต่ละวันเพื่อทำสมาธิอย่างเงียบๆ เพราะว่ามันจะช่วยปรับจูนคุณให้อยู่ในเหลี่ยมมุมที่สูงส่งกว่าของตัวเอง ให้มีวิสัยทัศน์เกี่ยวกับชีวิตที่สูงส่งดีงามกว่าได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณต้องการเพื่อตัวเอง เพื่อคนที่คุณรัก แน่นอนว่าเพื่อทุกๆคนบนโลกใบนี้ด้วย แค่เพียง 10 นาทีต่อวัน ในการปรับจูนตัวเองให้อยู่ในเจตจำนงอันนั้น ยังสามารถสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ให้เกิดขึ้นได้แล้ว จงพูดคุยกับพวกเรา กับผู้นำทางของคุณ แล้วบอกเล่าให้พวกเราทราบว่าคุณกำลังเจออะไรอยู่บ้าง จงร้องขอความช่วยเหลือจากเรา เพราะว่าเราอยู่กับคุณเสมอ ปรารถนาที่จะช่วยเหลือคุณมากขึ้นเรื่อยๆอยู่เสมอด้วย เพราะว่าช่วงเวลาที่คุณกำลังประสบอยู่ในขณะนี้ รวมถึงประสบต่อไปในอนาคตข้างหน้าโน้น คือช่วงเวลาแห่งการวางรากฐาน หรือวางแม่แบบให้กับชาวโลกทุกๆคน ที่จะเดินตามมาภายหลัง ดังนั้นเราจึงมีความกระตือรือร้นเหลือเกินที่จะให้ความช่วยเหลือคุณ ด้วยทุกๆวิถีทางที่เราจะสามารถทำได้ ด้วยความรักจากเราฮิลาริออน ก็เป็นข้อความจากท่านฮิลาริออนนะคะ ขอขอบคุณผู้แปลและแอดมินเพจข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ